สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม ZW3D วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการเปิดไฟล์ PDF สำหรับการ training นะครับ โปรแกรม ZW3D ครับ เราสามารถศึกษาได้ด้วยตัวเองนะครับ ภายในโปรแกรมเลยก็จะมีอยู่ที่ตรงนี้นะครับ พอเปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วจะมีหมวดคำว่า Training ตรงนี้อยู่นี่ฮะเดี๋ยวนี้ผมเปิดให้มันนี่ฮะก็จะมีในส่วนของงาน แคด งาน CAM นะครับแล้วงานโมนนะครับ เราสามารถเปิดเพิ่มได้อีกนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ more นะครับ ก็เป็นไฟล์ PDF ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกงาน แคด งาน CAM นะครับ ไม่ว่าเป็นงาน CAM สองแกน สามแกน ห้าแกนนะครับ หรืองาน แคด ไม่ว่าเป็นพวก Basic Modeling หรือ Advanced Modeling ต่างๆนะครับ เราสามารถศึกษาได้ที่ตรงนี้เองเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะ ยกตัวอย่างเช่นงาน sheet metal เนี่ยเราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา เราศึกษาได้จาก PDF ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ